สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเซลล์ออยเช่นเดิมนะครับ เซลล์ออยเนต้ารถไฟฟ้าอยู่ที่สาขาติวานนท์ปทุมธานีนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ประจำที่โชว์รูมชั่วคราวของเราก็คือโชว์รูมเนต้าติวานนท์ปทุมธานี ตอนนี้สร้างตั้งอยู่ตรงถนน สามสี่ห้า นะครับ บริเวณนี้จะเป็นพื้นที่การส่งมอบรถใหม่ของลูกค้าแต่ละท่านนะครับ ลูกค้าสามารถแวะมาชมตัวรถจริงๆได้นะครับ ที่สาขาเนต้าติวานนท์ปทุมธานี ส่วนวันนี้น้องออยจะมาโชว์สีฟ้า sky blue ตัวนี้สีฟ้าถ้าอยู่ในร่มก็ดูแบบเข้ม ดูดุ สวยแบบสบายตานะครับ แต่ถ้าออกไปถนนกลางแดดเนี่ยจะดูแบบสว่างจ้า สวยเงางาม ของเรามีบริการเคลือบสีให้ด้วย รถทุกรุ่นที่จะส่งมอบเราก็เคลือบสีให้ด้วยครับ ส่วนสีฟ้าเนี่ยครับ ลูกค้าถ้าสนใจจริงๆก็มีรถรับเลยครับ เป็นสีที่ดูดอกไม้ยังเป็นสีฟ้าเลยครับ ทุกอย่างสีฟ้าสำหรับที่ลูกค้าแบบชอบรักในสีฟ้ามาก สี sky blue นะครับ สีฟ้าเนต้าก็เหมาะมากเลยครับ ตอนนี้โลมาลูกค้าก็สังเกตว่าโลมาในสติกเกอร์ของเราก็จะเป็นสีฟ้าเหมือนกัน ตอนนี้สีฟ้ามีรถให้พร้อมรับแล้วนะครับ ถ้าสนใจสามารถติดต่อที่เซลล์ออยได้ครับ เบอร์ของน้องออยก็จะเป็น ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เก้า เจ็ด ห้า หนึ่ง นะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เก้า เจ็ด ห้า หนึ่ง สามารถมาชมรถตัวจริงได้ที่สาขาเนต้าติวานนท์ปทุมธานี อันนี้จะเป็นเทมชั่วคราว อยู่เส้น สามสี่ห้า หรือถนนปทุมเขาจะเรียกว่าเส้นซ่อมสร้างนะครับ ห่างจากฟิวเจอร์ประมาณสัก สิบห้า กิโลเมตร อยู่ใกล้ๆกัน ก็สามารถแวะเข้ามาชมได้ครับสำหรับวันนี้น้องออยก็ย้ำอีกครั้งว่าถ้าสนใจสีฟ้าสีสวยมากครับ ตอนนี้สีสวยจริงๆ สามารถติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เก้า เจ็ด ห้า หนึ่ง เดี๋ยวน้องออยจะทิ้งไลน์แอดไว้ด้านล่างนะครับ แล้วก็ขอบคุณลูกค้าที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ เดี๋ยวน้องออยมีอะไรแนะนำเดี๋ยวน้องออยจะจะมาไลฟ์เรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ